เธอว่าไงนะ หยกแขวนไม่ได้อยู่ที่เธอล่ะ ตอนแต่งงานฉันย้ายของทุกอย่างไปบ้านตระกูลฟู่เธออยากได้หยกแขวนนักไม่ใช่เหรอ ไปหาเองสิ บ้านตระกูลฟู่ขนาดนั้น ใหญ่ขนาดนั้นฉันจะหาเจอได้ยังไง สือสือ ว่างไหมอีกเดี๋ยวออกไปเดินเล่นกัน สือสือ เฮ้ยเว่เว่รีบดูนี่นั่นมันสองสาวหน้าปวกแห่ง มอทีของพวกเราไม่ใช่หรือไง หน้าปวกกับหน้าปวกมาเที่ยวด้วยกันช่างเหมาะสมกันซะจริงๆหลี่เวียนเลิกพูดอย่างนี้ได้แล้วพวกนางเสียใจแย่แล้ว เว่เว่เธอมันคนดีเกินไปแล้ว อย่าคิดว่า กลิ่นเหม็นจากไหนที่แท้ก็จากปากใครบางคนนี่เอง แก ซูเวีย ทางที่ดีเธออย่าเกรงใจอิงอิง เอาไว้หน่อยดีกว่าไม่งั้นเธออาจจะต้องเสียใจทีหลัง ไม่อยากเชื่อว่าจะไม่รู้จักแม้แต่หลานสาวของสามีตัวเองโง่ชะมัด ฉันนี่นะเสียใจทีหลังเธอรู้จักคนใหญ่คนโตที่ไหนหรือไง รู้ไหมว่านี่คืออะไร ซูสือนี่เป็นดาวแห่งจักรพรรดิ มูลค่าหลายร้อยล้านแฟนหนุ่มของเว่เว่ซื้อให้เธอ พรุ่งนี้เขาจะไปร่วมงานวันเกิดของคุณลุงด้วย หมายความว่าจะเปิดตัวแล้ว ดูท่าซูเว่กำลังจะโบยบินแล้ว เป็นไงอิจฉาไหมล่ะ แต่ว่าอิจฉาไปไม่มีประโยชน์ซูสือ เธอมันไม่มีโชคชะตาแบบนี้ รูดบัตรค่ะ สือสือซูเว่คนนี้ปากดีเหลือเกินนะ ถ้าไม่รู้นี่คงคิดว่าพรุ่งนี้เธอจะแต่งงานกับอาของฉันนะเนี่ย เดาได้ถูกเผง วันดีๆแบบนี้ทำไมมาเจอพวกนางสวยชะมัด คืนนี้ฉันจะพาเธอไปผ่อนคลายที่บาร์ บาร์เฮเว่น หญิงหญิง แล้วกลับเธอ ถ้าอาเธอรู้เข้าแบบต้องโกรธแน่ๆไม่ต้องห่วงเขาไม่อยู่นี่สักหน่อย มาสิ สวมไอ้นี่ไว้พวกเราจะออกไปเต้นด้วยกัน ช่างเรื่องน่าปวดหัวพวกนั้นแล้ว คืนนี้ตั้งใจผ่อนคลายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พวกนายดูสาวสวยที่เต้นสองคนนั้นเอวดีจริงๆฮะชายจี้ถูกใจคนไหนล่ะ แค่คุณพูดคำเดียวคืนนี้จะส่งไปให้คุณถึงเตียงเลย ประธานฟู่สองสาวสวยที่เต้นด้านล่าง อายุน้อยนะ ที่แท้คุณชอบสาวมหาลัยแบบนี้เหรอ เปล่านั่นหลานสาวฉัน อ๋อที่แท้สองคนเป็นหลานสาวคุณนี่เองอะ ประธานฟู่คุณจะกลับแล้วเหรอ ใครนะอย่าเบียดสิ สือคุณอาฉันมาแล้ว ถือว่าไงนะ อาของฉัน อาของฉันอยู่ข้างหลังเธอ ประธานฟู่ ใครเธอพาหลานสาวมาเต้นที่บาร์แบบนี้